K S I
นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำรถของเล่นนะคะ
Welcome to Ren Walker.
นำซากรถเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะมาประกอบค่ะอันนี้คือล้อหน้านะคะเสียบเข้าไปและล็อกล้อนะคะเพื่อที่จะให้ล้อหมุนได้ค่ะแต่ไม่ต้องล็อกแน่นเกินนะคะต่อไปใส่ล้อหลังและล็อกล้อเหมือนล้อหน้าเลยค่ะนำ cable tie มารัดมอเตอร์ไว้ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้มอเตอร์หลุดนะคะระหว่างที่รถกำลังทำงานค่ะรัดสักสองตัวนะคะเพื่อความแน่นค่ะอย่าลืมตัดสายที่เกินออกด้วยค่ะและไปตะไบเพื่อไม่ให้มันคมค่ะส่วนสายพานนะคะเราจะใช้เป็นยางรัฐบาลค่ะคล้องไปที่เฟืองนะคะต่อไปเราจะมาติดแบตเตอรี่กันค่ะแบตเตอรี่นะคะใช้เป็นกาวสองหน้าเลยค่ะติดเข้าไปค่ะเพื่อความแน่นนะคะเราจะรัดกับ cable tie ด้วยค่ะต่อไปค่ะติดขั้วฐานให้เรียบร้อยนะคะไปที่แบตเตอรี่ค่ะและใช้ตะกั่วต่อสวิตช์เพื่อบังคับการใช้งานของรถและต่อเข้ากับมอเตอร์ค่ะติดสวิตช์กับกาวตาช้างเพื่อไม่ให้มันรกนะคะต่อไปอันนี้คือด้านนอกรถนะคะเราจะใช้เป็นแผ่นอะคริลิกใสค่ะอันนี้คือการต่อไฟ แอล อี ดี แบบอนุกรมนะคะใส่ตัวต้านทานด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ไฟเข้าไปมากเกินค่ะอันนี้คือรนท่อหดนะคะต่อไปเราก็มาติดไฟหน้ารถที่เราได้ทำเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นการทำตัวโครงด้านนอกรถนะคะ
Welcome to Ren Walker.
ติดแบตเตอรี่ของไฟ แอล อี ดี นะคะ กับกาวสองหน้าเหมือนเดิมค่ะ และรัดซ้ำด้วย cable tie ค่ะ เพื่อจะให้ไม่หลุดค่ะ อะคริลิกที่เป็นโครงรถด้านนอกนะคะ ใช้กาวอีพ็อกซี่นะคะ ติดไม่นั้นมันจะไม่อยู่